สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับตัว GPSOne ครับ GPSOne เนี่ยนะครับผมเป็นตัว GPS ที่มีแบตในตัวนะครับผมสามารถใช้งานนะครับได้นะครับ 10-20 วันนะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องชาร์จแบตนะครับเจ้าตัว GPSOne นี้นะครับ เจ้าตัว GPSOne เนี่ยครับเมื่อเทียบกับขนาดนะครับผมขนาดเนี่ยเมื่อเทียบกับพวกบัตรประชาชนอะไรต่างๆนะครับผมขนาดจะมีขนาดเล็กกว่าบัตรประชาชนนี่ครับนี่ครับ ครับผมก็จะมีขนาดเล็กกว่าบัตรประชาชนเล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นครับตัวเครื่อง GPSOne เนี่ย จะมีขนาดเล็กครับเหมาะแก่การซ่อนนะครับที่รถครับจุดต่างๆครับแล้วก็เราไม่ต้องนะครับเดินสายไฟให้ยุ่งยากครับเพราะตัวนี้อยู่แบตอยู่ได้นานครับ ด้านหลังของ GPSOne เนี่ย ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับผมเพื่อใช้ในการติดตั้งนะครับไปที่รถนะครับอย่างเช่นนะครับผมจะไปติดตั้งที่รถนะครับเปรียบเสมือนโต๊ะนี้นะครับเป็นรถนะครับเราสามารถจะติดตั้งนะครับ เข้าไปที่ตัวนี่ครับเข้าไปที่ตัวรถได้เลยครับผมเพราะว่าตัว GPSOne เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ เมื่อลูกค้านะครับได้เครื่อง GPSOne ไปแล้วนะครับอันดับแรกนะครับให้ลูกค้านะครับไปซื้อซิมครับ ซิมเนี่ยจะเป็นซิม dtac AIS True Move ได้หมดครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าให้เป็นซิมแบบเติมเงินครับสามารถไปซื้อที่เซเว่นแล้วก็ลงทะเบียนซิม ลงทะเบียนซิมเสร็จแล้วเนี่ยให้ลูกค้าเติมเงินไปนะครับประมาณ50 บาทครับเติมเงินไป50 บาทเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ลูกค้านะครับเอาซิมออกมานะครับแล้วลองทดลองเอาซิมเนี่ยใส่ไปที่มือถือครับว่าโทรใช้งานได้ปกติหรือเปล่าถ้าใช้งานได้ปกตินะครับก็ให้ลูกค้าเอาซิมมานะครับเป็นซิมใหญ่เลยนะครับเอาซิมออกใหญ่ออกมานะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้านะครับเปิดเจ้าตัวเครื่อง GPSOne ด้านบนนะครับ เมื่อเปิดเจ้าตัวเครื่อง GPSOne ด้านบนแล้วนะครับผมจะมีรูนะครับ2รูครับรูแรกคือรูที่เอาไว้ชาร์จแบตครับกรณีที่แบตเตอรี่หมดเราถอดออกมาชาร์จนะครับทุก 10-20 วันนะครับก็ถอดมาชาร์จ รูที่2เนี่ยเป็นรูไว้ใส่ซิมนะครับในการใส่ซิมนะครับซิมของเราเนี่ยก็จะมีด้านอ่านข้อมูลที่เป็นสีน้ำเงินสีเงินนี่นะครับแล้วก็ด้านหลังที่ไม่มีอ่านข้อมูลให้ลูกค้านะครับเอาด้านอ่านข้อมูลนะครับเสียบเข้าไปนะครับที่ตัวเครื่อง GPSOne นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปครับก็จะมีไฟสีฟ้าโชว์ครับอันนี้คือเจ้าตัว GPSOne เนี่ยก็ทำการนะครับติดตั้งนะครับตัวซิมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าปิดครับครับผมในส่วนนี้ครับก็จะเป็นการ เสียบซิมนะครับผมในส่วนนี้ในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นคลิปของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอครับคลิปเกี่ยวกับการเซตค่านะครับในการใช้งานแล้วก็การใช้งานผ่านแอปพลิเคชันครับของ GPSOne นะครับในคลิปหน้าครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ